สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วตีความหมายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ชาวราศีเมถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ในเดือนธันวาคมนี้จะมีดาวหลายดวงได้โคจรโยกย้าย มีดาวอาทิตย์โคจรเล็งลัคนาในภพปัตตนิ ซึ่งเป็นภพเรือนของดาวพฤหัสบดี และดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนคู่ครองและการงานอาชีพ จะโคจรสถิตอยู่ในภพสุภะ ภพแห่งความดีงาม ความสุขความสำเร็จ ย่อมส่งผลดี และอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นกับท่าน อีกทั้งในช่วงปลายเดือนธันวาคมในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ ดาวเกตจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้ภพวินาศ แต่กลับจะช่วยเสริมกำลังให้ท่านมีความมานะและอดทนเป็นพิเศษ ท่านจะมีพลังความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตนเอง หนักเอาเบาสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคโดยง่าย และอาจได้เดินทางไกล หรือได้ติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษา นอกจากนั้นยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศีในเดือนนี้ ซึ่งจะส่งผลในด้านต่างๆแก่ดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้าง ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน เป็นจังหวะที่ท่านจะหยิบจับทำสิ่งใดมักจะเกิดผลดี เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนปัตตนิและกัมมะ โคจรในราศีกุมภายใต้ภพสุภะ ซึ่งเป็นภพแห่งความสุขความเจริญงอกงามและราบรื่น ย่อมจะนำความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จทางด้านการงานมาสู่เจ้าชะตา จะเป็นช่วงเวลาที่สติปัญญาและไหวพริบของท่านมีความโลดแล่น จะมีไอเดียแปลกใหม่ ท่านจะมีโอกาสค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงาน ได้เรียนรู้สิ่งใดก็จะมีความสำเร็จ เป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความพัฒนาก้าวหน้าด้านการงาน และท่านอาจมีการตัดสินใจอะไรใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้น ท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ผู้ใหญ่จะเมตตาช่วยเหลือ บางท่านจะเริ่มต้นทำกิจการเป็นของตัวเอง มีแนวโน้มประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นอกจากนั้น ท่านมีเกณฑ์ในการเดินทางไกล หรืออาจจะมีการได้ติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดน อาจเป็นตั้งแต่ต่างจังหวัดไปจนถึงต่างประเทศก็ได้นะครับ ท่านมีโอกาสจะได้เจอสังคมหรือ connection ใหม่ๆ จะมีโชคดีจากการติดต่อสื่อสาร การพบปะผู้คน หรือจะได้เจอกิจกรรมทางสังคมที่ไปเกี่ยวข้องกับความบันเทิงเริงรมย์ เช่นงานศิลปะดนตรี หรือจะได้ของที่สวยงามมีคุณค่า อย่างไรก็ตามในวันที่ สี่ ธันวาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกภายใต้ภพอริ ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี และจะอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม ดังนั้นในช่วงวันที่ สี่ ถึง สิบหก ธันวาคมนี้ ชาวราศีเมถุนควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการมีปากเสียงหรือทุ่มเถียงทางอารมณ์กับคนรอบข้างด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ให้ท่านหมั่นดูแลบุตรบริวารหรือลูกน้อง เพราะมีเกณฑ์อาจนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ได้จัดการ หรืออีกนัยหนึ่งอาจหมายถึง บุตรบริวารและสัตว์เลี้ยงมีเกณฑ์จะป่วยไข้ไม่สบายนะครับ จากนั้นหลังวันที่ สิบหก ธันวาคมไปแล้ว ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีธนูภายใต้ภพปัตตนิ ได้ตำแหน่งเทวีโชค และโคจรเล็งกับลัคนาของท่าน ส่งผลดีแก่ชาวราศีเมถุน จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้โดยง่าย และมีโอกาสจะเป็นที่ยอมรับนับถือ มีเครดิตที่ดีในการทำงานนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน เดือนนี้อะไรที่ท่านคิดหวังในใจมีโอกาสจะเป็นจริง ดาวศุกร์แม้จะอยู่ในภพมรณะ แต่ก็เป็นเทวีโชคเล็งไปที่ภพการเงิน จะเป็นเดือนที่ท่านมีเสน่ห์และร่ำรวยเงินทอง มีโอกาสจะมีเงินหมุนเวียนคล่องตัวหาเงินได้ง่าย ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับความสวยงาม ร้านเสริมสวย ขายสินค้าจำพวกเครื่องประดับ น้ำหอม เครื่องสำอาง หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและความบันเทิงต่างๆ มีเกณฑ์จะประสบผลสำเร็จ มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ท่านมีโอกาสจะได้เงินพิเศษจากช่องทางแปลกๆ หรือจะมีคนเอาของสวยงามมีคุณค่าทางจิตใจมามอบให้ ท่านที่ทำงานเสริมนอกเหนือจากงานประจำ มีโอกาสจะได้เงินเข้ามาจากช่องทางนั้นเป็นพิเศษ นอกจากนั้นท่านอาจได้ของเก่า เงินประกัน หรือเงินมรดกก็ได้เช่นกันนะครับ เดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายของดวงชะตา หลายท่านรอโอกาสดีมาถึง แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ ก็ขอให้ตัดสินใจลงมือทำนะครับ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย โดยเฉพาะท่านที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การพบปะพูดคุยเจรจา ท่านที่ทำการค้าการขายออนไลน์หรือในหน้า มีโอกาสจะได้เงินเข้ามามาก เดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ในการซื้อขายบ้านที่ดินหรือยวดยานพาหนะ หรืออาจมีรายจ่ายในการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านเรือนที่พักอาศัยหรือรถยนต์ จึงควรวางแผนในการใช้เงินไว้ให้ดีด้วยนะครับ ด้านความรัก ท่านที่ยังโสด มีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจจากการทำงาน ท่านที่เคยมีปัญหาเรื่องความรัก หรือมีความผิดหวังในความรักมาก่อน ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีเสน่ห์แรง จะมีตัวเลือกมาให้ท่านพิจารณา ท่านที่คบกันมานานแล้ว มีเกณฑ์ที่จะมั่นหมาย หรืออาจได้เจอญาติผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่ง ความสัมพันธ์จะพัฒนาก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ความรักจะดำเนินไปได้ด้วยดี แต่อาจจะมีบางครั้งที่ท่านจะใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ จึงควรระวังการใช้อารมณ์และความใจร้อน หรือการเอาแต่ใจของท่านด้วยนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนธันวาคมนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุนได้ไพ่ The Strength The World และ Nine of Pentacles นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาของท่าน อาจไม่ใช่ช่วงที่ราบรื่นมากนัก เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็ยังถือว่าตัวท่านเองสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ขอให้ท่านมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แม้ว่าท่านอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมาก่อน แต่สิ่งนั้นจะทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นกว่าในอดีต ท่านสามารถคาดหวังเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จ หรือการบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเองได้ ซึ่งจะเกิดจากการลงมือทำอย่างยิ่งยวด ในเรื่องการงาน ท่านจะต้องพัฒนาทักษะของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าในอดีต ซึ่งในระยะนี้ หากท่านทำให้หัวหน้าของท่านมองเห็นว่าท่านมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานที่ดีขึ้น ก็จะช่วยให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนท่านมากขึ้นตามด้วยนะครับ ท่านที่รอข่าวดีในเรื่องการงาน มีโอกาสสูงที่จะถูกเรียกตัวในช่วงนี้ ส่วนท่านที่ทำงานส่วนตัว อาจมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน หรือปรับปรุงระบบต่างๆให้ดีขึ้นก็เป็นได้ โดยสรุปแล้วปัญหาต่างๆ จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าในอดีตแน่นอนครับ ความเป็นอยู่ของท่านจะดีขึ้นกว่าเดิม ท่านจะเริ่มมีความมั่นใจในตัวเอง รวมไปถึงรู้สึกมั่นคงมากยิ่งขึ้น แนวโน้มเรื่องความก้าวหน้าในด้านต่างๆของชีวิต ก็จะดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมถุน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความโชคดีมีชัยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ